สวัสดีครับ นี่คือการบ้านบทที่ ห้า วิชา Database System นะครับ คือการใช้โปรแกรม เอส คิว แอล นะครับ เพื่อสร้างตารางแล้วก็จัดการตารางนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เราจะมาสร้างตารางกันก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่งที่ชื่อว่า create table นะครับ create แล้วก็ตามด้วย table นะครับ ผมจะสร้างตารางที่ชื่อว่า region ก่อนนะครับ ก็ตั้งชื่อว่า region ไปเลย แล้วก็ใส่วงเล็บเปิดนะครับ เอาวงเล็บปิดด้วยเลยก็ได้ ก็ semicolon นะครับ แล้วก็เราจะสร้าง region ไอ ดี ต่อนะครับ เพราะว่าเราจะทำตามที่โจทย์บอกเลยนะครับ โดย region ไอ ดี จะเป็น number นะครับ number แล้วก็มีดอกจันอยู่ข้างหน้าแปลว่าเป็น not null นะครับ แล้วก็เป็น primary key ด้วย ก็ใส่ primary key ตามลงไป primary แล้วก็ key นะครับ แล้วก็มี region name region แล้วก็ name name โอเคครับ นี่คือตารางแรกนะครับ ตาราง region นะครับ ก็ครบแล้ว แล้วก็สร้างเลยนะครับ โอเค นี่คือการสร้างตารางนะครับ region พอสร้างเสร็จก็กด refresh ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ตาราง region มา มีคอลัมน์นะครับ region ไอ ดี data type แล้วก็ nullable นะครับ ตามที่เราตั้งเอาไว้เลยนะครับ ก็เราจะทำการสร้างตารางก่อนนะครับ แล้วค่อยสร้าง constraint นะครับ เอ่อแล้วก็ในตาราง employee นะครับ จะเห็นได้ว่าในโจทย์ที่อาจารย์ให้มาจะมีการวนลูปกับตัวเองนะครับ วนลูปภายในตารางเองนะครับ ตามรูปนี้นะครับ ก็ใช้ reference นะครับ ก็ตามด้วยตารางนะครับ ตารางที่เราจะโยงก็คือตารางนี้แหละนะครับให้วนลูปใส่ตารางตัวมันเองนะครับ ตารางมันเอง แล้วก็ไปที่เอ่อ primary key ของตารางนี้ก็ employee นะครับ employee แล้วก็ ไอ ดี นะครับ โอเค แล้วก็ลูกน้ำนะครับ โอเค ก็ครบแล้วนะครับ ทั้งหมด เจ็ดตารางนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด นะครับ เจ็ดตาราง โอเคครับ อย่างต่อไปเราก็จะมาทำ constraint นะครับ ใช้คำสั่ง alter นะครับ alter ในการ สร้างนะครับ แล้วก็ alter alter table นะครับ alter table ก็ อย่างแรกเลยก็เป็นเส้นของ country นะครับ แล้วก็ add นะครับ add foreign key นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดข้างในก็เขียน region ไอ ดี ก็เขียนไปว่า reference reference ไปที่ตาราง region นะครับ ตาราง region region ไอ ดี นะ แล้วก็ตามด้วย semicolon นะครับผม จากนั้นเราก็กด control enter ได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็มีเส้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า จะมีไหม ลองดูหน้า country นะครับ อ่าเนี่ยมี foreign key แล้วครับ นี่มี foreign key ไปที่ table region นะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะเป็นเส้น constraint นะครับ จาก country ไปหา region เดี๋ยวเราจะทำการสร้างนะครับเส้นทั้งหมด นี้นะครับ ทุกเส้นเลยนะครับ ยกเว้นก็เส้นที่เราทำไว้ตั้งแต่แรกก็คือเส้นที่ เข้าไปหาตารางตัวเอง อันนี้ไม่ต้องทำเพราะว่าทำไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยว ทำต่อเลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็เขียนโค้ดทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ใส่เส้นใส่อะไรเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูทีละตารางเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นด้วย region ก่อนเลยนะครับ ตรงตารางคอลัมน์นะครับ ก็มี region ไอ ดี region name นะครับ แล้วก็ not null หนึ่งตัวก็คือตรง region ไอ ดี นะครับ ตรง constraint ก็ primary key นะครับ มีเรียบร้อยหนึ่งตัว ส่วนนี้ก็โมเดลนะครับ ไปที่ location นะครับ ก็ตรงตารางคอลัมน์นะครับ ก็จะมี location ไอ ดี นะครับ ที่เป็น not null แล้วก็ street address เอ่อ postal code city state provide นะครับ แล้วก็ country ไอ ดี นะครับ city ก็ not null เหมือนกัน แล้วก็ตรง constraint ก็มี foreign key นะครับ primary key หนึ่งตัว แล้วก็ foreign key อีกหนึ่งตัวนะครับ ไปที่ county นะครับ county โมเดลก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็มาที่ job นะครับ job ก็จะมี job ไอ ดี นะครับ ที่เป็น not null แล้วก็ job title ที่เป็น not null เหมือนกันนะครับ แล้วก็ constraint นะครับ มี primary key หนึ่งตัวนะครับโมเดล ต่อมาที่ job history นะครับ job history ก็จะมี employee ไอ ดี นะครับ not null แล้วก็ start date นะครับ not null เหมือนกัน end date นะครับ not null เหมือนกัน job ไอ ดี ก็ not null เหมือนกันครับ ตรง constraint ก็จะมี primary key นะครับ แล้วก็มี foreign key สามตัวนะครับ มี foreign key ไปที่ job department แล้วก็ employee นะครับ ส่วนโมเดลก็ตามนี้เลยครับ ต่อมาที่ employee นะครับ employee ก็จะมี employee ไอ ดี นะครับ มี first name last name email นะครับ ที่เป็น not null not null นะครับ แล้วก็ employee ไอ ดี ก็ not null นะครับ ก็มี hire date ที่เป็น not null job ไอ ดี ก็เป็น not null เหมือนกันนะครับ constraint นะครับ ก็จะมี primary key หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ unit นะครับหนึ่งแล้วก็ foreign key อีกสามตัวนะครับ ไปที่ employee ก็อันนี้คือตารางตัวเองนะครับ แล้วก็ไปที่ job นะครับ แล้วก็ไปที่ตาราง department นะครับผม โมเดลก็ตามนี้เลยครับ ต่อมาก็คอลัมน์ department นะครับ ก็จะมี department ไอ ดี นะครับ แล้วก็จะมี department name นะครับ ที่เป็น not null ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ constraint นะครับ ก็จะมี primary key หนึ่งตัวนะครับ foreign key สองตัวนะครับ มี foreign key ที่ไปหา location นะครับ ตาราง location กับตาราง employee นะครับ ส่วนโมเดลก็ตามนี้นะครับ อันสุดท้ายก็ country นะครับ ก็จะมี country ไอ ดี นะครับ ที่เป็น not null นะครับ แล้วก็ไปที่ constraint นะครับ ก็จะมี primary key หนึ่งตัว แล้วก็ foreign key หนึ่งตัวนะครับ foreign key ก็จะไปที่ region นะครับ โมเดลก็ตามนี้ครับ ก็ครบทั้งหมดแล้วนะครับ ทางการใช้คำสั่ง เอส คิว แอล นะครับ แล้วก็จากการตารางนะครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ทั้ง data model นะครับ ตรงคอลัมน์แล้วตรง constraint นะครับ ก็ครบเรียบร้อยครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณนะครับ